พลตำรวจโทธิติแสงสว่าง พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษม ได้สั่งการให้พันตำรวจตรีทศรัตน์กิติธารา พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวชุดปฏิบัติการที่ 4 ได้จับกุมตัว 1 นางสาวมารินอายุ 23 ปี อยู่ตำบลรำมะสัก อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ผู้ต้องหาตามหมายจับ 5 หมายจับ 1 ตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรี ข้อหาฉ้อโกงประชาชน 2 ตามหมายจับศาลจังหวัดลำปาง ข้อหาร่วมกันฉ้อโกง ฉ้อโกงประชาชน และโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบียนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน 3 ตามหมายจับศาลจังหวัดลำปาง ข้อหาฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบียนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน 4 ตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่ ข้อหาฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง 5 ตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่ ข้อหาฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง 2 นายธนวิทย์อายุ 22 ปี ภูมิลำเนา ตำบลไร่เก่า อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ ข้อหาฉ้อโกงประชาชนโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบียนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน จับกุมได้บริเวณถนนไม่ทราบชื่อ หมู่ 2 ตำบลไร่เก่า อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์